สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าพามาชม 4 ประตูนะคะ ราคา 149,000 บาทค่ะ 4 ประตูคันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ปี 04 นะคะ isuzu d-max ค่ะ รถเดิมๆน็อตไม่ขยับนะคะ เครื่องยนต์ Direct 3,000 ซีซีเทอร์โบ ปั้มสายแรงๆค่ะ รถสวยน็อตไม่ขยับสีสันก็สวยทั้งคันนะคะทุกท่าน มีโรบาร์หลัง มีล้อแม็กแท้ของ isuzu นะคะ ขอบ 18 ค่ะ ยางดอกยังสวยอยู่นะคะ บอดี้สวยหน้าเดิมท้ายเดิมค่ะ ภายในก็สะอาดสะอ้านนะคะ เป็นเบาะกำมะหยี่ค่ะ คอนโซลลายไม้ค่ะ สวยๆนะคะ ตามนี้เลยนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ มีแอร์แบ็ก มี ABS แผงประตูสวยทั้ง 4 บานค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ทางใกล้ทางไกลไปได้ เกียร์ดีเข้านิ่มเข้าชิด ไม่มีหลุดไม่มีหอนนะคะ ช่วงล่างไม่ดัง คัสซีสวยเดิมๆค่ะ และมียางอะไหล่ไปให้ด้วยนะคะ ยังอยู่ครบ ภาษีพรบปี 66 นะคะ เล่มเอกสารตรงตามเล่มทุกอย่างนะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้ไปกันได้สบายๆค่ะ ในราคา 149,000 บาท ดูรถได้ที่คลอง 20 อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ สนใจติดต่อเข้าไปดูตัวรถไปทดลองขับ ท่านสามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ค่ะ แอดมินเพียงแนะนำนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ